สวัสดีครับทุกๆคนก็คลิปนี้คือทำขึ้นมามีเหตุผลเดียวเลยนะ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามผลงานผม เพราะว่าถ้าไม่มีคนดูผมก็คงไม่ทำแล้วก็คงล้มเลิกไปนานแล้ว แต่ว่ามีคนชมผลงานจนทำให้ทุกวันนี้ผมมาถึง 6,000 subscriber ด้วยกันก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็เลย คิดว่าทุกคนที่ดู YouTube อยู่ก็คงไม่เล่นคอมพิวเตอร์อยู่ก็เล่นจากมือถืออยู่ใช่ไหมก็คงหิวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมทำบะหมี่ให้กินง่ายๆ สักจานก็แล้วกันเนาะ
Bang it to the curb.
Fat bass for that fat ass. With my 808 on blast.
Nothing but that fat bass for that fat ass.
F1 Indie hoes burning my rubbers. Four rooms at the most.
เอาร้อนๆมาแล้วเหมือนเดิมนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ คอมเมนต์ subscribe ไลค์อะไรก็ได้ที่พวกคุณชอบทำนะครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปครับ
My subwoofer, slip sliding through your house where the dog pound. Fat beats for that kitty from the underground. Hit up Sidney Samson if you need a fat fix.